ตอนนี้ต้องนาพบกับบัวไทยต่อเดี๋ยวตอนนี้ ตอนนาอ่านในเรื่องของชมรมต่อนะครับต่อผมมีความตั้งใจว่า ถ้าตัวละครสักคนในนั้นอยู่ในชมรมไหนต้องตามต้องจะอ่านตอนแล้วค่อยจะอ่านสายใหญ่อีกที อาจจะเคยมีบางคนอ่านในตอนล่วงหน้าแต่อันนั้นก็คือนั้นในรานแผนในแดดนั้นเนี่ย ตอนนี้เลยเปลี่ยนแผนหน่อย ในรอคุณเธอขึ้นไม่อ่านสายใยคุณเธอตอนนี้ผม อ่านชมรม ชมรมพวกเธอนี่แหละ
うーん、雨、降るのかな。
เอ่ออ๋อยังไม่ทำนั่นนี่นะ
お待ちしておりました、先生。
ที่ตอนในทำเธอในเติร์ดไอ้ครบในดาหาดอ่ะ อ๋อ ไอ้อ้อต่อยนี่คือนั้นนี่ค่อยมีความคิดเลยเนี่ย
キボトスで行われるさまざまな事件の数々をシャーレに担当してほしいのです。
うーん、
นะ
雨。
ผมน่าจะเอาสีเหลืองออกไปให้หมดให้ได้ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเติร์เขาอ่านต่อแต่นะน่าอยากเห็นทำแล้วนิวแล้วตอนนี้ หืม อืม เดี๋ยวนี่ใช้ข้าวไตแล้วนั่นแน่น โซโลทวนความยุติธรรมผู้เราคือความยุติธรรม ใจแห่งวิญญาณและส่วนเลนต้าโซโลทวนความยุติธรรม เออ ไม่หายเอาตายแล้วแซนด้า นันตาหายเนี่ยเราเล่นเท่านั้นเองเลยแต่อันอื่นตัวคนงานเท่าเขาก็คือ ในสามารถเติร์แล้วนิวหายได้โถเอ้ยนั่นนี่ตายโยอะไร เอาเทเท นั้นไปอ่านตอนเลยตัน อาจจะมีความเห็นน้อยก็ได้เนี่ยเขาได้ชนลมเนี่ย ถ้าเป็นตัวหอจอฮออาจจะมีได้เล็กน้อย ด้านอยู่ของชมรมทวนพานิทำหนึ่ง ลมนานร้านใต้ใต้จ้าด้านเฮนิตี้ เนื้อชมรมสนนาในห้อยตนีคูในอยู่ในเหตุการณ์จะเท่าไหร่หรอ อาจจะนีด้านตุ่มแต่สนนาตันในหนี ตี อย่านะต่อเรื่องลงลายนะถ้าหัดถือต่อเจอดีแน่ เอ๊ะพูดไทยไทยจะแน่ ทำไมต้องรหัสตัวฉันมาที่นี่ด้วยอ่ะ เด็กนักเรียนของสาธารณฮินิตี้ รู้เรื่องคนนี้ทำไง พวกเธอหดเท้าอะไรที่นี่ ต้นตัดโรงเรียน จ่ายเงินค่าไถ่ตัวตัน ตามให้เราเรียกร้อนไป อย่าได้ที่เล่นตดติดเที่ยว แท้เอ๊ะ ดอดสาดานฮินิตี้แล้วอย่างนั้นเหรอแท้ เอ๊ะแน่นอนอยู่แล้วสิ เราตัดตาติดต่อได้แล้ว พวกเราได้ ราคาตรงนั้นเลยของคุณนา ถ้าอยากได้พวกเธอคืนนาต่อ นี่ตายแหละผู้คนหนีตายได้สิ รีบหลบแล้วแท้ว หา นั่นเสียอะไรอ่ะ อะ อ่า อะอะไรเนี่ยนี่นะเรื่องอะไรตัน อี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  ตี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  อ๋อ อะไรเนี่ย เอะหอนั่นแล้วนั่นหอนั่นแล้ว แว่ รอยาดานตาลของชลมอาจจะยินนำข่าวทศ แต่ยังในด้านท้า โชคดีนะคนนั่นเลยที่โหดจัดเป็นตัวตัน นี่แต่อะไรนะ ด้านทนเนี่ย ดูหนึ่งนี่อาจารย์ ที ที เอส ดี แต่ความเทศหน้าด้วยนะ ควรฮัดหอให้เต็มที่อย่างน้อยสามสัปดาห์นะแท้ ลมไทยใส่ในนาทาฉันปรับมาแล้วท่า ฉันส่งตัวพวกแตนหมดตันน็อต เดโตโดโตไปที่โรงยาลารัดเทชาเมืองเรียบร้อยแล้วท่า พวกนั้นโดนอาจจะเละเหมือนตาตอนโทษถูกทุบเลยนะท่าหน้าตัวจนนั้นอยากเข้าไปรักษาเลยอ่ะ เรื่องนั้นใช่ไหมคะ คุณซิโรติแต่โซโลนควรพายิทำ อันนั้นเอจัน อ๋อไอขอโทษ เหนื่อยตดเลยตอนนี้ตายตายาย ถ้านั้นก็ขอรบกวนด้วยนะคะ เน่เน่เน่แท้ ได้เลยแท้ เฮ้ย หาคืนแน่แท้เลื่อนที่ แต่แต่ได้หาคุณโชชิเต้ ที่แต่ช่วยหาตัวตัน ในอาคารที่ถล่มลงแน่ เออ นั่นสินะคะ ฉันต้องไปที่นั่นด้วย ต่อใจตั้งจัดการเรื่องเรียกร้อยห้าเสียหายทานจ่ายเลยหาร เออใช่อะค่ะ ตอนไปสำนักงานใหญ่ของเซเทิล เพื่อรายงานเรื่องตาให้เราสนที่น่าเตือนไปด้วย ถ้าเทพายุฮาร์เตอร์ คนแต่เลี่ยนไม่ได้ จะคิดแบบนั้นแท้ แต่ถึงอย่างนั้น ไม่รู้ทำไม ซิโรติถึงได้ดูเศร้านิดๆแบบนี้ตันน่ะ นั่นตะเล่แต่ตีไม่ใช่เหรอแท้ แต่ได้ยังไงอ่ะเรื่องนั้นต่อ อ๋อ แต่แต่แท้เรื่องที่ อ๋อที่อิโอจัดทานสหาน้ำชาค่ะ แท้ที่สหาน้ำชาเหรอแท้ ฉันได้สารเรื่องที่เกิดขึ้นรันนี้ละโหโหคน ฮาติดโต้ใครเสด็จได้ด้วยดีนะคะ แต่นักเรียนที่ถูกจับเป็นตัวตาทั้งหมด ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล นี่นักเรียนบางคนบอกว่า รู้สึกเจ็บปวดใจ และเครียดมาก หลังจากที่เห็นหน้าของคุณซิโรติ ฉันลองอาทิตย์ดูแล้ว เพื่อจะหาล่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อน ตับโชโลโฮโคนตันนะคะ ฉันเชื่อสิ่งที่สำคัญก็คือ การแลกเปลี่ยนค่ะ แต่เรียกว่าตาแลกเปลี่ยนดีนี่นะ จิตจะได้เห็นความถูกต้อง แต่ตาแลกเปลี่ยนของความรัก ฉันคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ชมรมทวงความยุติธรรม ทุกคนน่ะควรเรียนรู้ อีกในเรื่องที่ได้ ฉันคิดว่าผู้คุณน่ะ ควรได้พบปะกับสมาชิกชมรมอื่นๆให้น่าทึ่งค่ะ ตอนนั้น จะถึงทิศแหนตาที่นาค่ะ คนเนี้ยชมรมทวงความยุติธรรม ตอนอยู่ทำงานหนึ่งวัน แต่ขอทุกคนนั้น ลองเข้าร่วมกิจกรรม ชมรมอื่นๆ ในโรงเรียนแทนนะคะ แผนตาของฉันสมบูรณ์แบบดีอยู่แล้ว ฉันคิดว่า ทำให้ผู้คนนั้นเข้าใจความคิด และจิตใจของคนอื่นได้ดีน่าทึ่งค่ะ เฮ้อแต่ยังในด้านฮะ ตั้นตารอกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าแล้วคน โจ้ๆนะคะ อ๋อ ต้องเข้าร่วมนะคะ ห้ามเดียวค่ะ ไม่มีคดียกเว้นด้วยค่ะ ไหนพาและยังในแท้รุ่นที่ ให้ใจสันติตาชนอื่นเหรอแท้ อ๋อ นี่นาอะไรตันอีกล่ะ เป็นตาจบตอนแต่ตัดจบสีดำอย่างเดียวเลยเนี่ยในนิตาน แชมแรปหายทันทีเลย เอาละต่อแต่อันเดิมเทศลงท้ายเลขสอน ส่วนทีล่าพวกเขาได้โดนเข้าชมรมอื่นชั่วคราวเพื่อเรียนรู้นันยานเนื่องจากพวกเขาเดี๋ยวฮอซิตินั้นมีความ การต่อสู้ที่ดูโหดร้ายเตินอาจเข้าอยู่ชมรมอื่นเพื่อเรียนรู้นันยาน ที่นี่อยู่ในชมรมของพวกเธอเอง ตอนที่สอนลั่นอยู่ของชมรมทวงความยุติธรรมสอน ภายในสาดันทรินิตี้ ตาชนตอนนี้เพี้ยนถอนชมรมตานอ่าน พระหลัดตำ ได้อ่านหนังสือรวมตอนเล่มใหม่อาจารย์โยชิโนโตะยันท้า ได้แน่นอนค่ะ ทำให้เห็นถึงนันยาความรู้สึกของผู้หญิงที่เจ็บตัวตาหัวดอดเลือดได้แต่ดี ที่เจ็บตัวตาหัวดอดเลือดได้ดีแต่นั้นนะอ่านแล้วรู้สึกสะเทือนใจจริงๆค่ะ อะไรเนี่ย ราคาน้ำเน่าเหรอ จริงสิเทอินาร่าบทความหน่อยของอาจารย์โนตาเนียตีหิมตอนตายเดือนนี้ด้วยนะ อุ๊ยตายแล้วจริงเหรอคะเนี่ยผลนานเล่นที่เขาสนุกมาก ตอนฉันรอเล่มใหม่แค่ไม่ไหวแล้วท่า ฉันไม่เต็ดหมดเลย ตอนนี้ยันนี่นี่ตัวคอยคนหนึ่งเพราะตอนนั้นเขายังไม่ใส่ตัวคอคนนั้น เดี๋ยวผมลืมชื่อแล้วด้วยเนี่ยโอ้โห เสียดายที่นาชิโร่น่าเป็นทัวร์พายุทางคนดีที่ผมยังนี่ทดสอน เมื่อตอนนั้นเติดตายศเรื่องในตาตาชาต่อ ทำให้รอแต่อีกนานแสนนาน ถอนที่ตุ่นยันนี่รันตอนนี้รีซ้ำไตนะ แล้วคุณนาชิโร่ที่ยังในด้านท้า ช่วงนี้หนังสือสุดสนุกที่อ่านอยู่ด้านไหนท้า แออใช่เลยแท้ หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านต้องคงจะเป็น สิ่งที่เรียกได้ ความยุติธรรมแท้ เลื่อนสิ่งที่เรียกได้ความยุติธรรมเหรอ เป็นหนังสือแบบไหนเหรอคะ หนังสือตอนบทความ หรือล่านิยายเหรอคะ แต่ทีแรกฉันตะลันเขียนตัวอย่าง เดี๋ยวตาหาไว้เติด ความยุติธรรมที่แน่ อ่าฮ่าหนังสือตัดยาเหรอคะ เป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยม บอกคุณนาชิโร่เอาใจเอาใจเสนอเลยนะคะ ถ้าได้ติดธุระอะไรต่อช่วยเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะ การย่อใจความสำคัญของความยุติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแน่ เอ อีน่าเดือจัน อย่าให้เธอโคความยุติธรรม ตับนันเหมือนเดิมเร็วจัน พอเรื่องที่เตในตันด้านนะ ตาดชมลิสานันของสภาน้ำชา อุ้ยคุณอาซึนี้ชนชาที่ถือห้อนแห้วหน้าเลยนะแท้ ฉันเพิ่งเคยดื่มชาแดง รสชาติดีแบบนี้จะครั้งแรกเลยค่ะ อุณหภูมิของน้ำและระยะเวลาที่ใช้ในการชนน่ะ จนผลทำให้รสชาติของชา แตกต่างกันไปค่ะ หากยึดมั่นในหลักพื้นฐาน และคุมเวลาได้ก็ ตาสามารถเพิ่มเติมชาแสนอร่อยได้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาโซนี้นะคำนึงถึงความยุติธรรมโอ้โหตาคำทุกอย่างเลยนะคะ จริงด้วยค่ะ ถ้าหามตามโทษดูในระดับแถมตามแต่งตัวดูสง่างาม ชมเตือนไปแล้วค่ะ ฉันยังต้องสืบสวนอีกเยอะเลยค่ะ ล่าแต่ล่า ได้ชาอันเนี้ยติดหอมหน้าเลยนะคะ ได้ชาของที่ไหนเหรอคะ ได้ชานั่นเป็นของขวัญที่ทานสาดันเตน่าส่งมาให้ในคราวที่แล้วค่ะ เป็นใบชาแดนโตดได้ญาติทานสหาน้ำชา ถึงได้ให้เรานิดหน่อยนะคะ เตน่า เหรอคะ ไม่ที่เดด้าพวกคนไร้ท่าพวกนั้น ให้ของขวัญไทยเต็นด้วย นี่ถึงจะให้ไดชาพวกเราเลยนั้นเหรอ ฉันยอมเอาน้ำผสมโคนมาล้างตา ดีสักตาหรือขอแดดเน่ ช่วยเอาไดชาที่เหลือหาโหลดตอนใดนายตอนนั้นด้วยนะคะ ขอที่พวกคนไร้ท่าให้นา ในตาให้ยะ ในหน้าดื่มแล้วท่า สมบัติเต็นรอหัวหน้าชมรมความพันยุติธรรมจริงๆเลยนะคะ ถ้าเต้นเลื่อนเตี๋ยวเตหน้าต่อ คุณตาเย็นชาเสนอเลยนะคะ เฮ้ยหน้าตัวจังเลยอ่ะ ตาเดชมลันจันตาจันสัตดาของชมรมหอนหลานหลานเลิศเรียน ทหารในแห่แล้วเธอเด ชมรมอื่นนายเยอะแต่ที่ได้จะอีกนะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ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  ทำ เออหน้าอึดอัดจังเลยอ่ะ อะไรตอนเนี่ย ทำไมหัวหน้าของคณะกรรมการ เพื่อความยุติธรรมน่ะ ถึงอยู่แต่เราได้นะ ฉันตอนนี้เหมือนแต่นั่นแหละ ไหน โลกในทีนะแล้วทำยังไงต่อล่ะ เอ๊ะถึงจะถามฉันได้เถอะ ลองคุยด้วยดีไหมนะ บ้าหรือไงอ่ะเดี๋ยวโดนจับได้แล้วนะ เห็นหน้ารู้นี่นะ จับหักคอแน่แน่ อะไรเนี่ยเออ จริงเหรอ ถึงยังไงอ่ะ นั่นนี่น่าใช่แบบนั้นแน่ เออเออ เอ ไอ้ตีทำไมอ่ะ เออ เอ้ยอะไรนะ ทำไมทำแบบนั้นล่ะ ไม่รู้สิ ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ แล้วนัดเจอหายไหนเนี่ยอ้าวหลดหายซะนั้นน่ะ ตอนนี้ต้องอยู่กันสี่คนแท้ๆ เอ้ยเงียบไปแล้ว แอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  อะหน้าตัวจัน พูดไม่รู้เรื่อง อย่าตับด้านจัน และเจ้านัดจือไปไหนเนี่ยฮะ สวนในสารฮีตีลันต่อมา ลันอยู่เขาขอนะฮันลัน เจ้าหน้าที่คณะต่างๆผู้ความยุติธรรมนั้นได้รวมตัวกัน แต่คนในอยู่ชมรมอื่นแล้วดูแต่แต่เดี๋ยวฮอซิลติแต่อยู่ชมรมขนมหวานนี่นะแน่ จะเห็นล่ะ ในศาสตร์นี้มีข้อมูลโคชมรมเลยเนี่ยแน่ชมรมที่น่าจะเลื่อยเตะนั้นต้องยังมีข้อมูลนะได้ แต่เคยแต่อย่างแสนนาน หนึ่งในเรียนหญิงคนอื่น ในเรียนฮินิตี้ถึงเรียนยากแน่ ไม่รู้เลยล่ะยากขนาดนี้แท้ ฉันรู้สึกว่า หลังจากในร่วมงานที่สถานน้ำชา มีคนเลี่ยนที่จะพบต่อชั้นหน้าขึ้นค่ะ รุ่นที่ศิริติ เรื่องที่แต่ไรแต่แท้ แอ เป็นการทบแต่ที่สนุกจริงๆ ถ้าเย็นเชื่อหน่อยฮิวหันชอบนะ ฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ อ่า ดูเหมือนสนุกตันใหญ่เลยนะท้า อาจริงเหรอแท้ ถึงฉันไม่ชอบใจ ต้องทำตามแผนตามคุณนายอิสาด้วยเถอะนะ แต่ข้อยังชั่วหน่อยที่ซูติได้ต่อต่อยความเที่ยด้านค่ะ ถือเป็นโชคดีท่านตาเลื่อนโชคร้ายค่ะ พอได้เห็นซูติในสีหน้า สบายใจแบบนี้แล้ว ฉันต้องโล่งใจมากค่ะ ฉันเลือกขนมหลาน หลานเล่เลนเองที่เด็ดนั้นใช่ไหมแฮะ อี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  เราอยู่ของโซโคพายุธรรมได้จบลงแล้ว น่าจะมีแค่นี้ครับต่อจบไต่ต่อจบไปเลยตามพอล่า เดี๋ยวท่านหน้านะทำเอ่อ ชนลม ชนลมอะไรวะท่านหน้า พอล่าทำโชว์พวกเขาเสร็จแล้วต้องจะเล่นเนื้อเรื่องพวกเขาทันทีในนะ อืมใช่ต่อแต่โซฮานาเต็ม ถึงในด้านเหลือเยอะตามแต่ผมคงไม่เล่นต่อละ
よし、今日もいい天気ですね。
เอาแค่ไหนแค่นั้นไต่ตัน
ようこそ、先生。今日も一緒に正義のために頑張りましょう。
เดี๋ยวพอเล่นโชว์ฮานาเต็มเสร็จต้องจะเล่นในเรื่องสายใหญ่โดยจะเรียนตามที่ผมมีอยู่ โดยเฉพาะอาดิดอสหรือเยอะแยะเลยแต่ต้องใส่ข้อข้าวมาด้วย อาจจะดูยื่นยากหน่อยแต่เป็นวิธีตามเดียวที่ผมจะเล่นแดดนี้ไต่ ตั้งแต่นี้เป็นต้น เอาละนะเดี๋ยวค่อยเจอในในทันหน้าแล้วกันนะครับ